ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทําให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวมีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ทั้งสารสกัดจากกรีนแอสเซอร a าเชอรที่มีวิตามินซสูงกว่าส้มถึง80เท่าสารสกัดซีบักทอนและสารสกัดซีทรัสไบโอฟลาวโวนอย ซึ่งล้วนมีความสําคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างผิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดอาการผู้มแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัยเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณบูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง6ชั่วโมงและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสก,กัดมเมล็ดองุ่นและกรอดอัลฟาไลโปอีกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามินบีและดีที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย b o ูมวิ t ซี